อาจารย์มีตัวอย่างนะครับในการที่จะ ฝึกทำสมการ three moment นะครับอาจารย์จะสมมติฐานว่าหรือว่าสร้าง รูป นะครับแบบสมมุติขึ้นมาสัก เป็นคานสามช่วงแบบนี้นะครับเป็นโครงสร้าง สามช่วง แบบนี้ นะครับ A B C และ D โดยให้ อี ไอ คงที่นะครับให้ อี ไอ คงที่ ทำไปพร้อมกันได้นะครับทำไปพร้อมกันจะได้ฝึกฝนนะครับไม่ง่วงนอนก็คืออที่ เอ บี เนี่ย อาจารย์ก็บอกว่ามีโหลด หนึ่งพัน กิโลกรัมกระทำอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีโหลดหกร้อยพูดไปด้วยเผื่อคุณอ่านไม่ออกกิโลกรัมกระทำตรงนี้ และที่ ซี ดี ก็มีโหลดกระจายกระทำสองร้อยนะครับ กิโลกรัม ต่อเมตรตรงนี้ ต่อเมตรตรงนี้นะครับ โดยโครงสร้างตัวนี้อาจารย์ก็ให้ระยะ นะครับให้ระยะไว้ ตามสีแดงขออนุญาตใช้สีแดงนะครับ เขียนตัวเลขก่อนแล้วเขียนหน่วยกำกับนะครับสองเมตร สี่เมตร สามเมตรนะครับตรงนี้หน่วยเป็นเมตรนะครับแล้วก็แปดเมตรแล้วก็สิบเมตรเป็นตัวเลขสมมุตินะครับ เป็นตัวเลขสมมุติ โครงสร้างตัวนี้อาจารย์สิ่งที่อาจารย์ต้องการนะครับคือโมเมนต์ที่จุด A B C D เขียน S F D B M D แล้วหาโมเมนต์นะครับโดยใช้ three moment ก่อน โดยใช้ three moment นะครับ ก็แน่นอนถ้าสีน้ำเงินสร้างขึ้นมาก็พวกเราครับเขาพยายามสร้างเป็นช่วงเช่นช่วงนี้ แอล หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ละเก้าเมตร ตรงนี้ก็เป็น แอล สอง เท่ากับแปดเมตรใส่ความยาวไว้ แอล สาม เท่ากับสิบเมตรแบบนี้นะครับแบบนี้ อันนี้คือหลักการ จากนั้นขั้นตอนคำนวณผมก็บอกว่าการคำนวณ ขอเขียนวัดนะครับการคำนวณ สเต็ปที่หนึ่ง ให้พวกเราพิจารณาทีละคู่ คำว่าสามโมเมนต์หรือ three moment อาจารย์บอกแล้วใช่ไหมครับว่าพิจารณาทีละคู่หรือสามจุดรองรับ คู่ที่หนึ่งก็คือ A B C เนี่ยเราก็พิจารณาที่ A B C นะหรือว่าช่วง แอล หนึ่ง กับ แอล สอง อ่ะนะครับดูแค่ A B และ B C นะครับดูแค่ A B แล้วก็ช่วง B C นั่นคือคู่ที่หนึ่ง three moment หยิบมาทีละคู่นะครับ คุณไล่ซ้ายไปขวาตรงนี้ หยิบมาทีละคู่นะครับ จากนั้นพอได้คู่ที่หนึ่งแล้วนะคุณก็สร้างสมการที่สิบสามมาก่อน เอ็ม เอ แอล หนึ่ง ลอกลงมานะครับ สอง เอ็ม บี แอล หนึ่ง บวก แอล สอง บวกด้วย เอ็ม ซี แอล สอง ลบ ดับเบิลยู แอล สามสี่ Copy ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าแต่ละส่วนมันคืออะไรแล้วก็ใช้งานแบบไหน อืม อาจจะต่อตรงนี้อีกนะครับ อาจจะต่อตรงนี้อีกหนึ่งพจน์ L กำลังสองลบ D กำลังสองนะครับ แล้ววงเล็บ อันนี้คือสมการที่สิบสามที่เราสร้างไว้ ที่เราสร้างไว้ ทีนี้ช่วง A B กับ B C พวกเราดูตรงนี้นะ สมการรูปแบบเต็มของมันก็คือสมการที่สิบสาม แต่ถ้าเราดูช่วง A B B C เนี่ย มันไม่ได้มี uniform load ของคุณ ใช่ไหมครับ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วพจน์ที่อาจารย์ทำเครื่องหมายสีแดงวงไว้เนี่ย อาจจะไม่ต้องใช้ มีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ เขียนก็ได้ ไม่เขียนก็ได้ แต่ไม่ได้ใช้ ถ้าใครไม่ได้เขียนตอนทำสอบ ผมก็ไม่ได้ถือว่าผิด ถ้ามันโจทย์มันเป็นแบบนี้ span ที่หนึ่งก็คือเขียนโชว์เป็นพจน์ที่หนึ่ง สีแดงกำลังชี้ span ที่สองก็เขียนโชว์อีกพจน์หนึ่งที่สอง เขียนโชว์ไว้สองพจน์ ทีนี้อาจารย์ใช้สีเขียวในการอธิบายบ้าง ดู point load point load ของคุณเนี่ย span ที่หนึ่งมีสอง point load span A B มีสอง point load คุณจะต้องใส่นะครับ พจน์ที่มี P D L เนี่ยสองพจน์สองพจน์ หรือถ้าสมมุติ span ที่สองเนี่ย อันนี้อย่าอย่าอย่าเขียนนะฟังดูก่อน สมมุติตรงนี้มีอีกห้าร้อยกิโลกรัม ใน span ที่สองขวามือ บี ซี อ่ะมี load อีก เราจะต้องเขียนเพิ่มสีเขียวตัวนี้ไปอีกหนึ่งพจน์ เพื่อการฝึกฝนนั่นแหละครับ ให้เกิดทำความเข้าใจ มันก็จะมีอยู่สาม point load นั่นเอง แต่นะครับเผอิญโจทย์ตัวนี้อาจจะไม่มีสีเขียวตรงนี้ อันนี้คือการสังเกตและวิธีด้านเทคนิคของคุณน่ะ แล้วก็ของผมที่สอนไว้นะครับ โอเค อันนี้แค่สมมุติ เพราะฉะนั้นคำว่า พี ดี แอล เนี่ยก็มาจากตรงนั้นที่อาจารย์พยายามอธิบายนะครับ พยายามอธิบายตรงนั้น จากนั้นพวกเราอาจจะต้องเขียนใหม่ ผมก็บอกว่าในเมื่ออาจารย์อธิบายบอกว่า W ไม่ใช้ก็เป็นที่เข้าใจ หรือบางคนบอกว่าเพื่อให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น อาจจะบอกว่างั้นขอเขียนใหม่ เอ็ม บี แอล หนึ่ง บวก แอล สอง บวก เอ็ม ซี แอล สอง นะครับ อันนี้ก็จะเหลือแค่ พี ดี เห็นไหมครับ L L กำลังสองลบ D กำลังสอง มีสอง point load โอเค ก็ใส่ว่าแค่สองตัวพอ กำลังสองนะครับ มันก็เหลือสมการสั้นๆแบบนี้ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน จากนั้นแทนที่ครับ จากนั้นก็แทนที่ไปว่า เอ็ม หนึ่ง ขอโทษ เอ็ม เอ แอล หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่ ใครเปิดไมค์ตอบได้เลยครับ สักคนสองคนก็ได้ แอล หนึ่ง คือเท่าไหร่นะ
เก้าครับ เก้าครับ
เก้านะครับ บวกด้วยสอง เอ็ม บี แอล หนึ่ง คือเก้า แอล สอง คือ
แปดครับ
แปดครับ
แปดนะครับ บวกด้วย เอ็ม ซี แอล สอง คือแปด ลบ ดู point load ตัวที่หนึ่งเดี๋ยวนี้ point load ตัวที่หนึ่งคือ หนึ่งพัน คือ หนึ่งพัน ฟังตรงนี้ให้ดีนะครับ คูณด้วย d dog แน่นอนละ L มันก็คือ เก้า เมตร ตามที่คุณทราบ มาดู d dog พร้อมอาจารย์เดี๋ยวนี้ ต่อไปนี้จะใช้สีแดงเป็นตัวอธิบาย d dog ในกรณีที่ point load อยู่ span ซ้ายมือ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้า point load อยู่ span ซ้ายมือ d dog ให้วัดจากซ้ายตรงนี้เนี่ย มาถึงตำแหน่งของ point load ตรงนี้ เพราะฉะนั้น d dog ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่เนี่ย
สองครับ
สองเมตรนะครับ point load ตัว หกร้อย ก็เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ซ้ายมือเนี่ย ก็ให้วัดจากจุดรองรับตรงนี้มาถึง point load ตรงนี้กี่เมตรครับ
หก
หกครับ
เออ d dog ตรงนี้ก็หกเมตร จำไว้นะครับ แต่ในกรณีที่สมมุตินะครับ สมมุติว่ามี point load ใน span ที่สองอีกตัวหนึ่งที่สีแดงเนี่ยกระทำเนี่ยห้าร้อยกิโลกรัม ถ้า point load อยู่ span ขวา d dog เนี่ยให้วัดจากจุดรองรับขวาตรงนี้นะครับ ไปถึง point load จำไว้นะครับ ถ้าอยู่ขวาก็ให้วัดจากขวามาถึงตรง point load ของทุกตัวตัวนั้นๆ โอเคนะครับ อันนี้ถือว่าพูดแล้วนะครับ แต่เพื่อไม่ให้สับสนก็ขอลบตรงนี้ก่อน ขอลบตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อมาเราก็มาดูซิว่า point load เนี่ยที่อาจารย์อธิบายถึง d dog ได้แล้ว แล้วเรามาแทนที่ point load ตัว หนึ่งพัน เนี่ย d dog มีค่าเท่าไหร่ตอบได้เลยครับ d dog
สองครับ
สองนะครับ ในวงเล็บก็เก้ากำลังสองลบเท่าไหร่สองกำลังสองแบบนี้นะครับ ลบด้วย point load อีกตัวหนึ่งก็คือตัวเท่าไหร่ตัวหกร้อยนะครับ ตัวที่หกร้อย d dog มีค่าเท่าไหร่ ที่คุณตอบไว้อะ
หกครับ
หกนะครับเก้า
หกครับ หก
เก้ากำลังสองลบหก แบบนี้ นี่คือวิธีคิดง่ายๆหน่อย จากนั้นก็ใช้กระบวนการกดเครื่องคิดเลขอย่างเดียวเลยครับกับคูณนะครับกดเครื่องคิดเลขกับคูณอย่างเดียวผมก็สมมุติว่าพวกเรากดพวกเราครับการสอนครั้งนี้เนี่ยกลับไปไล่ตัวเลขใหม่ให้ดีนะครับว่ามันถูกหรือผิด จะได้สอดคล้องกับของผมกับตัวเลขนะครับเช่นไม่ตรงก็แจ้งเข้ามาว่าตัวนี้น่าจะผิดยังไงผมสมมุติว่าพวกเรากดเครื่องคิดเลขแล้ว ได้สามสิบสี่ เอ็ม บี นะครับเดี๋ยวจะอธิบายบางอย่างนะครับให้ฟังว่าทำไมเหลือแค่นี้ บวกด้วย แปด เอ็ม ซี ครับเท่ากับลบ สามห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่ง เอาแค่ทศนิยมเดียวแล้วกันอันนี้อันนี้เผอิญหนังสือเขียนว่า สามจุดหนึ่งสอง ก็ สามจุดหนึ่งสอง ไว้ก่อนนะครับเผื่อผมจะส่งตัวนี้ไปให้ โอเคพวกเราดูตรงนี้เดี๋ยวนี้ดูจากรูป มีคำถามครับ มีคำถามนิดนึง ที่จุด A กับจุด D มีค่าโมเมนต์ไหม ที่จุด A กับจุด D dog อ่ะมีค่าโมเมนต์ไหม มีค่าโมเมนต์ไหมครับ
ไม่
A กับ D อ่ะตรงที่จุดปลายทั้งสองข้างอ่ะ ตามพฤติกรรมของโครงสร้างเนี่ยมีค่าโมเมนต์ไหมครับ
ไม่
ไอ้ตรงนี้คุณต้องตอบได้ทันทีนะครับในฐานะที่เป็น civil engineer ของคุณเนี่ยคุณต้องได้นะครับถ้าคุณไม่ได้ตรงนี้เนี่ยมันจะยุ่งแล้วนะครับมันจะยุ่งสำหรับคุณแล้วนะเวลาจบไปอ่ะ
ไม่มีครับอาจารย์
อะไรนะณัฐณัฐวุฒิใครนะเมื่อกี้นี้
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับนั่นคือโมเมนต์เท่ากับศูนย์ เอ็ม เอ เท่ากับศูนย์ เอ็ม ดี ก็เท่ากับศูนย์ นั่นคือพฤติกรรม นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยทำไมผมเหลือ เอ็ม บี นั่นหมายความว่าตรง เอ็ม เอ ที่ผมขีดตรงเนี้ยมันไม่มีโมเมนต์ เอ็ม เอ เท่ากับศูนย์ ศูนย์คูณอะไรมันก็ได้ศูนย์แบบนั้นแหละแบบคณิตศาสตร์ของคุณเพราะฉะนั้น ผมก็เลยตัดไปที่เหลือ ก็ตามที่ปรากฏในสมการที่ สามจุดหนึ่งสอง ครับ สามจุดหนึ่งสอง อันนี้ก็คืออ่า สามจุดหนึ่งสอง ที่เป็นการคูณนะครับคูณในบรรทัดข้างบน พวกเราอาจารย์ขีดเส้นใต้เนี่ยคือคู่แรกจบไปแล้วนะ หาโมเมนต์ที่ เอ็ม บี เอ็ม ซี ได้ไหม ยัง ยังติดในรูปของสมการอยู่เพราะนั้นอาจารย์ก็ต้องโยนเข้าใน step ที่สองตรงนี้ ขั้นตอนที่สอง step ที่สองนะครับ step ที่สองว่าไงผมก็จะต้องไปดูในคู่ที่สองคือ บี ซี ดี นะผมพิจารณาที่ บี ซี ดี เห็นไหมครับหรือว่า บี ซี ไปที่ ซี ดี เห็นไหมหรือดูที่ แอล สอง กับ แอล สาม อ่ะ คุณย้อนขึ้นไปดูรูปนะครับรูปที่อาจารย์โชว์ไว้ให้อยู่แล้วคุณจดได้ทันอยู่แล้ว แล้วก็ตั้งสมการ three moment ใหม่แบบนี้ครับ พอเริ่ม B ก็ต้อง เอ็ม บี ก่อนเลย แล้วก็ แอล สอง เหมือนกันนะครับ แต่ดูสัญลักษณ์ของอาจารย์ให้ดี บวกด้วย สอง เอ็ม ซี ทีละคู่จำได้ใช่ไหมครับ ทีละคู่ไง มันก็ไล่ไปทีละคู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ เอ็ม ดี แอล สาม โอเค ถ้าเขียนเต็มรูปแบบจะปรากฏเป็นแบบนี้ นี่คือการวิธีอาจจะไม่ได้ท่องอ่ะก็คือเราเชี่ยวชาญสมการเราก็สามารถที่เขียนโชว์ได้นะครับ เขียนโชว์ได้แบบนี้ ว่าสมการเต็มรูปแบบของมันเนี่ย มันคือแบบนี้ L กำลังสองลบ D กำลังสอง อันนี้ก็คือในเรื่องของการสร้างสมการที่อ่าสิบสามที่คุณได้มา ดังนั้นแล้วถ้าคุณย้อนกลับไปดูรูป บี ซี มีโหลดใดๆไหมครับ ไม่มี บี ซี ซี ดี มี point load ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ หลักการก็เดียวกันมีแค่ uniform load เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงสมการในพจน์ต่างๆ คุณเขียนไว้ก็จริง แต่ที่อาจารย์พยายามทำสีแดงตรงนี้อาจารย์พยายามทำสีแดงนะครับว่า point load มันไม่มีนะครับ บี ซี ก็ไม่มี uniform load อย่างเงี้ยคุณก็อาจจะบอกว่าโอเค สีแดงๆที่ตัดไปนั่นก็สามารถที่จะแสดงหรือไม่แสดงนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าผิดอะไรในการทำสอบ อาจารย์ก็จะบอกว่า เอ็ม บี แอล สอง ครับบวกด้วย สอง เอ็ม ซี แอล สอง บวก แอล สาม ขอพูดไปด้วย เอ็ม ดี แอล สาม นะครับ เพราะนั้นมันก็เหลือแค่ลบ ดับเบิลยู แอล กำลังสามส่วนสี่ เห็นไหมครับ ก็มีอยู่พจน์ที่อาจารย์วงอยู่พจน์หนึ่งก็นะครับเป็น uniform load แล้วการแทนที่ล่ะ เอาไปดูที่ เอ็ม ดี เอ็ม ดี แล้วก็บอกว่างานไม่เยอะและ เอ็ม ดี เนี่ยโมเมนต์เท่ากับศูนย์เราอาจจะได้ไม่แสดงก็ได้ เพราะนั้นถ้าแทนที่สมการก็เป็น เอ็ม บี แอล สอง คือเท่าไหร่นะ แอล สอง อ่ะคือเท่าไหร่ แอล สอง คือเท่าไหร่นะ
แปดครับ
แปดครับ
นะครับบวกด้วย
แปดค่ะ
สอง เอ็ม ซี แปด บวกด้วย แอล สาม คือเท่าไหร่ ผมไม่ต้องเรียกนะครับ
สิบครับ
ตอบมันกันได้เลยนะครับ ไม่ต้องเรียกชื่อ เพราะนั้นเนี่ยลบด้วย W คือ สองร้อย L คือเท่าไหร่นะสิบกำลังสามส่วนสี่ไปทำความเข้าใจตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ สองร้อย คือ Uniform Load L คือ สิบ นะครับ สี่ ก็คือสมการข้างบน พวกเราในสมการนี้สาระสำคัญก็คือแค่แค่คูณและกดเครื่องคิดเลขนะครับสมมุติว่าพวกเรากดได้แล้วเป็น แปด เอ็ม บี แปด เอ็ม บี นะครับบวกด้วย สามสิบหก เอ็ม ซี นะครับ สามสิบหก เอ็ม ซี อันนี้อาจารย์กดเครื่องให้ไว้ได้ ห้าหมื่น ไล่เช็คด้วยนะครับอันนี้อาจจะเป็นสามจุด ผมข้ามมาตัวนี้ไหมหนึ่งสี่เอาไม่เป็นไรนะครับ
ว่า เติมน้ำมัน
นะครับ หนึ่งหนึ่งสามจะหายไปนะครับผมผมขอข้ามมาตัวหนึ่งก่อน
เดี๋ยวแก้
เพราะฉะนั้นตรงนี้พวกเราสังเกตไหมครับเดี๋ยวผมขอเอาสมการสองตัวที่ผมกำลังจะทำเครื่องหมายสีแดง ผมวงตรงนี้ไว้เนี่ย ใน สามจุดหนึ่งสี่ ของคุณเนี่ย สิ่งที่อยากได้คือ เอ็ม บี กับ เอ็ม ซี นะครับไฮไลท์ไว้นะครับสิ่งที่อาจารย์อยากได้คือ เอ็ม บี กับ เอ็ม ซี ซึ่งถ้าดูจาก สามจุดหนึ่งสอง เนี่ยอย่าเพิ่งไปดู สามจุดหนึ่งสาม นะครับ ยังคงไม่ได้โชว์ สิ่งที่อยากได้คือ เอ็ม บี เอ็ม ซี พวกเราครับตรงนี้สาระสำคัญคือการแก้สมการสองตัวแปรนะครับ การแก้สมการสองตัวแปรจดไปด้วยนะครับ ให้ลองฝึกแก้สมการสองตัวแปร เอ็ม บี กับ เอ็ม ซี ให้ดีนะครับจะใช้เครื่องคิดเลข จะใช้วิธีการผมพยายามที่จะใช้วิธีของผมโชว์เนี่ยมันก็เกิดเป็นประเด็นว่าพอไปทำสอบหรือไปใช้งานปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะ fix มาผมให้เป็นไกด์ไว้นะครับให้เป็นไกด์ไว้ว่าเช่นการ balance อาจจะบอกว่า สามจุดหนึ่งสอง เนี่ยอยากทำให้มันเป็นสั้นๆขอชี้ขึ้นไปข้างบนนะผมขอใช้ข้างบนนิดนึงนะขอโทษทีใครจะทำแบบนี้หรือไม่ก็ได้ผมเขียนไว้ทุกครั้งปรากฏว่าพอทำแบบนี้ไม่ได้ทุกคนก็หยุดเสียดายโอกาสครับใช้วิธีอื่นใดก็ได้แก้สมการสองตัวแปรเช่น สามจุดหนึ่งสอง เนี่ยบางคนบอกว่าตัวเลขมันเยอะบอกอาจารย์ครับเอาสองหารตลอดได้ไหมในสมการ สามจุดหนึ่งสอง เพื่ออะไรเพื่อให้เหลือแค่ สิบเจ็ด เอ็ม บี บวกด้วย สี่ เอ็ม ซี แบบนี้เป็นต้นขวามือก็อาจจะเหลือเท่าไหร่ละหนึ่ง เจ็ด นะครับ ห้า ห้า ห้าจุดห้า แล้วอาจจะบอกว่าเนี่ย สามจุดหนึ่งสาม นะครับที่ผมทิ้งตรงนี้ไว้เผื่อว่าทุกคนจะได้ไม่ต้องยึดติดโดยหลักการอยู่ในกล่องกรอบแค่แบบเดียวคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้วิธีอื่นใดๆที่คุณเชี่ยวชาญได้เป็นการแค่แก้สมการสองตัวแปรอันนี้เป็นแค่แค่ลดอะลดว่าสามสิบสี่ลดให้ตัวเลขมันน้อยลงแล้วพอเอาสมการที่สิบสามไปเทียบกับสมการที่สิบสี่ตรงเนี้ยเห็นไหมครับบางคนก็จะอาจจะบอกว่านำเก้าไปเลยอ่ะนำเก้าเห็นไหมครับคูณในสมการที่ สามจุดหนึ่งสาม อันนี้เลคเชอร์เอานะครับผมแค่อธิบายถ้าเขียนปุ๊บบางคนจะยึดติดไปเลย คุณ Civil Engineer คุณมีสิทธิ์ที่จะมีเกิดความหลากหลายในกระบวนการคิด บูรณาการหลายๆศาสตร์เข้าไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเอาเก้าคูณใน สามจุดหนึ่งสาม ตรงนี้เนี่ย เพื่ออะไรเพื่อต้องการเอาเก้า สี่ สามสิบหกที่อาจารย์กำลังทำสีเขียว เนี่ยเก้าคูณสี่ได้สามสิบหก เห็นไหมครับ เอ็ม ซี แล้วมันจะไปเท่ากันกับ สมการที่ สามจุดหนึ่งสี่ ตัวเนี้ย แล้วก็เอาไปลบกันไงแล้ว เอ็ม ซี ก็จะหมดไป หา เอ็ม บี นี่คือหลักการเพราะนั้นผมจะทิ้งให้พวกเราระดับนี้แล้วว่า คุณไปแก้สมการหา เอ็ม บี นะครับ กับ เอ็ม ซี ด้วยวิธีการมาโชว์ผมด้วยแต่ผมจะให้คำตอบ ไว้นะครับผมจะให้คำตอบไว้ว่า เอ็ม บี เนี่ย มีค่าเท่ากับลบ เจ็ดสี่สี่ ไปเช็คตัวเลขด้วยนะครับ เจ็ดสี่สี่ จุดแปดสอง กิโลกรัมเมตร และ เอ็ม ซี คือลบ หนึ่งสองสองสามจุดสามเจ็ด กิโลกรัมเมตร ครับแก้สมการนะครับสองตัวแปรดู เพราะฉะนั้นแล้วสังเกตไหมครับว่าสรุปก่อนสรุปก่อนไปต่อ การพิจารณาทีละคู่ต้องการโมเมนต์ที่จุด B กับ C สองค่าเนี่ยสังเกตจะติดตัวไม่ทราบค่าที่ B C นั่นแหละ ตัวไม่ทราบค่าสองตัวแปรคุณก็ย้อนกลับไปแก้สมการ ตามที่อาจารย์แนะนำไว้นะครับ ในที่นี้อาจารย์แก้สมการแล้วได้ ครับได้อาจารย์ก็เสนอแนะวิธีการขั้นตอนที่สาม สังเกตไหมครับว่า three moment จะได้โมเมนต์ก่อน shear สังเกตให้ดีนะจากนั้นผมก็บอกว่าถ้าผมนำไปเขียน นำไปพอตโมเมนต์ที่จุด A เนี่ย ที่จุด B เนี่ย และผมแยกรูปอันนี้มี หนึ่งพัน ขออนุญาตไม่ใส่หน่วยนะครับขออนุญาตไม่ใส่หน่วย เพื่อเป็นการอธิบายนะครับ แล้วก็บอกว่าตรงนี้คือสอง สี่ สาม สอง สี่ สามนะครับ ที่จุด A ไม่มีโมเมนต์แล้วคุณบอกว่าจุด B มีโมเมนต์ซึ่งคุณหามาได้แล้วขอเขียนอยู่ข้างบนนะครับอ่าขอโทษเจ็ด สี่ สี่จุด เท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ยแปด สองขออนุญาตไม่ใส่หน่วยกิโลกรัมเมตร กิโลกรัมเมตรนะครับ และ อีกช่วงหนึ่งผมก็ลากมาตรงนี้ ที่ บี ซี อ่ะ เดี๋ยวจะอธิบายต่อนี่คือ B C นะครับ B ก็มีโมเมนต์มันเท่ากันกับตัวข้างบนที่ผมทำเครื่องหมายวงกลมไว้ไง เห็นไหมครับ B C ก็มีโมเมนต์ C ก็คือ หนึ่ง สอง สอง สามจุดสามเจ็ด ขออนุญาตไม่ใส่หน่วย นะครับ แต่เราเรารู้นะครับเรารู้เราเรียนตรงนี้เรารู้แปด และถ้าย้อนกลับไปดูรูปข้างบนที่ผมพยายามใช้สีเขียวสอน แน่นอนที่จุด B สีเขียวเนี่ยมันมีโมเมนต์ตรงนี้ มีโมเมนต์ตรงนี้ ซึ่งมีค่าเท่ากันคือ เจ็ดสี่สี่จุดแปดสอง ที่จุด C ก็มีโมเมนต์ตรงนี้ มีโมเมนต์ตรงนี้นะครับก็มีค่าเท่าไหร่แล้วอ่าหนึ่งสองสองสามจุดสามเจ็ด ไม่ต้องเอาเครื่องหมายลบมาแล้วนะครับ ความสมดุลของแรงมันเท่ากับศูนย์อ่ะลูกศรมันสวนทางกันงั้นบวกลบอยู่แล้วนะครับ นี่คือหลักการ B ไป A B ไป C มันเท่ากัน นะครับก็ผมก็พยายามที่จะแตกรูปนี้ออกมา หรือแม้กระทั่งอ่ะอีกอันนึงเขียนข้างบนเลยแล้วกันที่ ซี ดี เนี่ย ซี ดี อยู่ตรงนี้ นี่ D นี่ C โอเคมี distribute อ่ะขอโทษ uniform load อยู่ตรงนี้ C ก็มีโมเมนต์ใช่ไหมครับมันก็เท่ากันคือ หนึ่งสองสองสามจุดสามเจ็ด D ไม่มี นะครับตรงนี้ก็คือสิบเมตร แล้วถ้าอาจารย์ใช้สีแดงเขียนเป็นการอธิบาย มีคำถามว่าในรูปสามรูปใน step ที่สามที่อาจารย์เขียนให้พวกเราดูเนี่ย รูปที่หนึ่งผมเขียนรูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สามนะครับ รูปที่หนึ่ง คุณหา อาร์ เอ วาย ตรงนี้ได้ไหม หา อาร์ บี วาย ตรง นี้ได้ไหม บี วาย ตัวที่หนึ่งเนี่ย หาได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ไหมณัฐวุฒิ
ได้ครับ
วีรพลได้ไหมครับวีรพล
ได้ครับ
ได้นะครับ โดยอะไรโดยใช้สมการสมดุล ปกติเลย เห็นไหมครับที่อาจารย์บอกไว้ตั้งครั้งที่แล้ว ท้ายสุดแล้วสมการสมดุลก็ถูกนำกลับมาใช้สมการที่สำคัญครับ ทิ้งไม่ได้ คุณจะได้ อาร์ บี วาย ตัวที่หนึ่งเนี่ยรูปนี้รูปที่สองก็เช่นเดียวกันครับเนี่ย อาร์ บี วาย สอง คุณก็หาได้ ครับ อาร์ ซี วาย ตัวที่หนึ่งคุณหาได้ สีแดงกำลังเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ อาร์ ซี วาย ตัวที่สองหาได้แม้กระทั่ง อาร์ ดี วาย จากนั้นก็เอาไปพอตรูป เท่านั้นเองได้โมเมนต์แล้วค่อยเอาไปหา shear เห็นไหมครับมันก็ มันสวนหน่อยที่กูเรียนมาอาจจะบอกว่าพอได้ shear แล้วค่อยไปพอตหาโมเมนต์นั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอา ได้ reaction แล้วคุณก็เอาไปพอตรูป นะครับพอตรูปเพราะฉะนั้นงานอีกชิ้นหนึ่งของคุณเนี่ยคุณไปหาคุณไปพอต เอส เอ็ม ดี กับ บี เอ็ม ดี มา แสดงวิธีการหา shear แล้วไปพอตมานะครับอันนี้ก็คือ ตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งในเรื่องของ three moment นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย ได้ค่าแรงต่างๆแล้วและที่คุณเรียนพื้นฐานมาในเรื่องของการเขียน เอส ดี บี เอ็ม ดี เนี่ย ไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับพวกเราอีกต่อไป นะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่ จากนั้นจากนั้นอาจารย์ก็อยากจะมา แสดงเดี๋ยวสักครู่นะผมอยากจะมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอยากจะ ได้อีกตัวอย่าง ไม่ไม่ใช่อีกตัวอย่างหนึ่งสินะครับอีกสองแล้วก็พอสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็พอ จะเท่ากันทั้งสองห้อง ต่อมาครับต่อมาอาจารย์อยากจะมีตัวอย่างข้อที่สอง เดี๋ยวค่อยเบรกทีเดียวนะ